ทำอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็นัดแฟนว่าจะพาไปหาของอร่อยๆกินนะคะ แต่คือสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจนะคะ จะดำรงชีวิตต่อได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะใช้งบในการไปหาของกินในห้างแค่ไม่เกิน สิบ บาท ถ้าอยากรู้ว่า สิบ บาทจะพาไปกินอะไรบ้างก็ตามไปเลยสิคะ เอ๊ะ ช่างภาพ รูซิปด้วย <laughs> เดี๋ยวจะให้พี่เขาช่วยกินแล้วกันมันเยอะมากเลยอะเมื่อกี้เขาขึ้นมาไม่ทันนะคะรถไฟฟ้าไปแล้วแล้วก็รอขบวนต่อไปแป๊บเดียว
Okay.
หนึ่งสถานีก็จะได้กินชานมแล้ว
เบาๆจิ๊บเดียวพอ ปึ๊บเออ นี่ค่ะเดี๋ยวลงชื่อได้เลย
ถึงโลตัสแล้วนะคะ อากาศก็ร้อนแบบนี้ของกินที่หนูอยากกินอย่างแรกก็คือไอศครีมไป Dairy Queen กันเลยนะคะ
ไอติมโคนนะคะ
ค่ะ ตกลง มีอีกนะคะ คือใช้หมดวันเดียวเลยได้ไหม
ได้ค่ะลูกค้า
Okay.
นี้ส่วนลดยี่สิบห้าบาทค่ะต้องซื้อราคายี่สิบหกบาทขึ้นไปนะคะ
อ๋อ เราก็ซื้อมาแล้วนะคะ ทั้งหมดสามชิ้นเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่ ได้มาแล้วนะคะ ไปร้านต่อไปกันเลยไหม หรือไปกินก่อน เดี๋ยวไม่มีมือถือ
กินก่อนกินก่อน
ได้มาแล้วนะคะสามอย่างก็มาเริ่มกินกันเลยนะคะ <laughs> ไม่มีมือถือแล้วอ่ะ อืมเดี๋ยวจะให้พี่เขาช่วยกินแล้วกันมันเยอะมากเลยอ่ะอ่ะเธอกินไหม
ฮะ
กินด้วยกัน
เฮ้ยอย่าดึงแมสไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์จบเลย
แม่ <laughs> โกนหนวดที่อะไรมึงเนี่ย
จบเลยเนี่ย ความหล่อกู
หายไปตั้งนานนี่ไปโกนหนวดมาเหรอมาเริ่มอันที่สองเลยนะคะพอดีซื้อในโลตัสเนาะโลตัสลาดพร้าวมันไม่มีที่นั่งก็ต้องออกไปกินข้างนอกวันนี้ก็จะเน้นเป็นของหวานของคาวไว้สุดท้ายนะเหรียญที่พกมาก็ยังไม่ได้ใช้นะคะทุกคนเดี๋ยวกินไอศครีมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินโดนัทกันต่อต่อกันด้วยช็อกโกแลตนะคะ ขมอ่ะอืมให้เธออันนี้ไม่หรอ อันนี้คูปองอันนี้มันใช้ยังไงอะคะเสร็จแล้ว
ค่ะสัก เรียบร้อยค่ะ
ได้มาแล้วนะคะ ร้อนๆเลย ไปร้านอื่นกัน
ไหนร้านเนี้ยเหรอ
ใช่เธออยากกินอันไหนอะ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเธอเอง เลือกมาอันนึงเอาคนละอันเขาจะกินอันนี้ เขาชอบเธอเอาอันนี้หรอ
กินได้ปะ
อันเดียว
กินก็ได้อันนี้น่ากินดี
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ได้มาสามอย่างแล้ว ต่อไปก็นี่เดี๋ยวเราจะไปกินชานมกันที่ บี ที เอส หมอชิดนะคะเพราะว่ารถไฟฟ้ามันยังฟรีอยู่ก็พอไปได้เนาะวันนี้เดินทางฟรีเพื่อชานมหนึ่งแก้ว <laughs> เอ ฟรีอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะฟรีถึงเมื่อไหร่
Okay.
เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟฟ้าเลยก็คือจะไปอีกแค่หนึ่งสถานีนะคะไม่ไกลมาก นู่น ใหญ่ไหมตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะคะ mrshake กินอะไรดีอะ
ชานมดิเธอต้นตำรับเลยห้าสิบห้าบาท
แพงมาเลย
มันแก้วเท่าไหร่ล่ะ
มันลดแค่ยี่สิบห้าบาทเองอะเอาเป็นชานมไข่มุกค่ะ
ชาเขียว
ชานม
ชานมหมดจ้ะ
อ๋อ มีชาเขียวเอาชาเขียวก็ได้ค่ะ มันหมด ขอบคุณค่ะ นี่ได้มาแล้ว
ไปไหนอะ
ไปยืนกินสิ ต้องแบบรีบกินรีบกลับนะเพราะว่าเรามีหลายอย่างที่ต้องกินต่อวิดวิวยัง
Happy New Year
ซูมจิ สถานีต่อไปยูเนียนมอลล์อิ่มแล้วนะเนี่ย
ไปแบงค์มาได้สี่ห้าปี
ตอนนี้ก็กลับมาถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะคะต่อไปเราก็ไปลุยกันที่ยูเนียนมอลล์นะคะไม่มีอะไรหรอกเขาเลิกงานไง
นะคะ อ่านะคะเดี๋ยวลงชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้หน่อยนะคะ
เจง
ฮะ
ให้หมุนให้เขาหน่อยสิ
ไม่เอาวายผู้ถ่ายไง
<laughs> เขากลัวหมุนไม่ได้อะ <laughs> นี่กูหมุนไม่ได้แน่เลย
ฮะ
กูเป็นคน
แบบเกรียนๆอ่ะมีคนคนเกรียนๆด้วย
ถ้าถ้าเขาอยู่อันที่สองก็ว่าเขาโอเคครูจะไปหมุน
เดียวเองขอบคุณค่ะอ่าหมุนเลยค่ะ
หมุน
หมุนเบาๆจิ๊บเดียวพอ ปึ๊บเออ นี่ค่ะเดี๋ยวลงชื่อได้เลย
เฮ้ได้มาแล้ว
เห็นว่าเธอไม่เกรียนเนี่ยเราบอกให้เธอเกรียน
เขาไม่ถ้าได้อันหนึ่งอะเขาเข้าใจเขากลัวว่ามันอยู่อันที่สามแล้วเขาไปหมุนต่อคนนั้นไง
นะ รู้ก็นั่นแหละเขาทำอย่างนั้นกันแหละที่ว่ากินเกรียน
หนูถึงรีบเดินไปไงเมื่อกี้นี้ว่าเอาอันนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปยูเนียนมอลล์ไปกินไก่กันเถอะ <laughs> ไก่สุกนะคะ อ่าถึงแล้วนะคะ KFC Union Mall นะคะตอนนี้ก็คนกำลังเยอะเลยอาจจะต้องรอคิวแป๊บหนึ่ง รอคิวแป๊บหนึ่งนะคะคิวก็ยาวๆให้เขียนสามเก้า นี่ วันนี้คือทริปเบาๆเราต้องไปแม็กต่อ เดี๋ยวต้องไปแม็กต่อนะคะทุกคนไหนๆก็มาแล้วก็ซื้อ จัดเต็มไปเลย ก็รอคิวเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าช่วงนี้คนมาใช้คูปองเยอะทุกร้านเลยครบแล้วนะคะก็มีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ไก่ทอดหนึ่งชิ้น
เออไปไปขึ้นต่อ
<laughs> ต่อไปนะคะเราก็ไปปิดจ็อบด้วยของหวานกันอีกรอบหนึ่งนะคะบราวนี่ค่ะ
คนมันเดินเข้าไปได้เลย
ค่ะ ได้มาแล้วมูลค่าหกสิบห้าบาทเพิ่มอีกสิบห้าบาท ไม่แพงจังก้อนเดียวเอง ตอนนี้ก็ได้ของมาเต็มโต๊ะแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าได้อะไรมาบ้างพอมาแล้วก็อยากจะกินโน่นกินนี่แล้วก็คูปองมันจะหมดเวลาเราก็เลยรีบใช้ให้หมดเนาะแล้วท่านผู้ชมก็จะได้ดูด้วยว่าวันนี้เราซื้อของมาหลากหลายเผื่อทุกคนจะไปซื้อตามอย่างแรกที่เราไปเลยก็คือร้าน
Okay.
Dairy Queen ก็กินไอศครีมไปทั้งหมดสามอย่างก็คืออย่างที่หนึ่งไอศครีมโคนใช่ไหมใช้เป็นหนึ่งบาทแล้วก็อันที่สองซันเดย์ใช่ไหมใช้ไปทั้งหมดห้าบาทสองถ้วยก็เป็นสิบบาทนี่คือสิบเอ็ดบาทนะคะคือวันนี้เราจะกินเกินงบนิดนึงอ่าอย่างที่สองนะคะก็ชานมที่เราไปซื้อนะคะก็คืออันเนี้ยอย่างที่สองบินไปถึง บี ที เอส หมอชิดเลยนะคะก็คือใช้คูปองหนึ่งบาทแล้วก็เงินเพิ่มอีกห้าบาทก็คือทั้งหมดหกบาทเนาะอันนี้ก็มีมูลค่าสามสิบบาทใช้ไปหกบาท โอเคเข้าใจนะ ต่อมาก็เราไปกันที่นี่เลยนะคะ KFC นี่นะคะ KFC ก็ได้มันบดมาอันนี้ซื้อมาหนึ่งบาทนะคะ คุ้มมากๆแล้วก็ได้ข้าวมานะคะตัวนี้เป็นข้าว
ยำไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บ ก็ใช้คูปองส่วนลดไปสามสิบ สามสิบบาทสามสิบบาทหรือสามสิบห้าบาทนี่แหละนี่ก็เพิ่มเงินไปอีกนิดหน่อย นี่นะคะ ก็น่ากินนะ คือวันนี้ก็กินเยอะนิดนึงเนาะยังไม่หมดนะคะของ KFC ก็ได้ไก่ทอดมาหนึ่งชิ้นชิ้นใหญ่ด้วยนะอันนี้ก็คือหนึ่งบาท เหมือนกัน ยังกรอบอยู่ ต่อมาก็เป็นไฟรายไซส์แบบว่าน่ารักมาก อันนี้เพิ่มเงินไปสี่บาทก็คือทั้งหมดซื้อมาห้าบาทนะคะอันนี้ ห <laughs> มดความกรอบ เฟรนช์ฟรายแบบห้าบาทมันก็สมราคานะจริงๆมันควรห้าบาทนะ แล้วก็โคสลอด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเงินมาอีกกี่บาทห้าบาท ห้าบาทเหมือนกัน จากนั้นเราก็มากันที่ mcdonald mcdonald ก็ได้อะไรมาบ้าง แฮมเบอร์เกอร์สิคะเบอร์เกอร์ไก่ซื้อมาหกบาท แล้วก็ได้ไก่มูลค่ายี่สิบแปดบาทมาหนึ่งชิ้น อันนี้ซื้อไปหนึ่งบาทยังร้อนอยู่เลยนะคะคุ้มมากๆคือหนูชอบกินไก่รู้สึกว่ามันคุ้มมากส่วนอีกอย่างหนึ่งเราได้เป็นคูปองส่วนลด อ่าห้าสิบบาทก็คือของ swensen นะคะนี่ ก็คือซื้อคูปองไปหนึ่งบาทแล้วก็จ่ายเพิ่มอีกสิบห้าบาท วันนี้ก็ถือว่าทำภารกิจล้มเหลวเพราะว่า ใช้เงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เพราะว่าซื้อข้าวมากินก็เลยดูเหมือนมันเยอะขึ้น แต่ว่าเราก็จ่ายอย่างละสี่บาทห้าบาท แล้วก็มีอันเนี้ยที่มันแพงหน่อยเนาะ น่าจะสามสิบบาทปะ
Okay.
เราซื้อมา แล้วก็อย่างอื่นมันเพิ่มแบบเป็นแบบครึ่งราคาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลย ซื้อมาทั้งหมดเนี้ยแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาท คูปองอย่างละหนึ่งบาทแค่นั้นเอง วิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูคูปองที่เราใช้กันวันนี้เลยนะคะ ก็คือยาวเหยียดเลย เพราะวันนี้ใช้เยอะมากๆเลย คำสั่งซื้อของฉัน ที่ใช้ไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึง นี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใช้ไปทั้งหมด สิบสาม คูปอง วันนี้นะคะ ใช้ไปทั้งหมด สิบสาม คูปอง ส่วนวิธีการทำก็ ง่ายมาก เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ก็คือ แป๊บหนึ่งนะ กดกลับก่อน ทุกคนก็เข้าไปนี่เลยนะคะ ที่มันเขียนว่า หนึ่ง บาท จากนั้นทุกคนก็เลือกซื้อได้เลย บางทีมันจะมีแค่ เอ้ย ทำไมมี สาม อย่าง อย่าลืมกดตรงเพิ่มเติม เพิ่มเติมตรงนี้ เราก็เลือกว่าเราจะกินอะไร มันมีเยอะมากๆ DairyQueen KFC คามู พวกชานมโดนัท อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเนาะ เราก็จะซื้อนี่ของ
Okay.
Dairy Queen มา เห็นไหมคะ มันบอกว่า หนึ่ง บาท คูปอง หนึ่ง บาท แล้วก็อย่าลืมดูสถานที่ที่เข้าร่วมด้วยเนาะ เลือกสถานที่ที่ใกล้ที่สุด โอเค เมื่อเจอสถานที่ใกล้แล้วก็กดซื้อไปเลยจ้า หนึ่ง บาท อันนี้เราจะจ่ายผ่าน AirPay นะคะ นี่ อย่าลืมเติมเงินเข้า AirPay ก่อน จากนั้นก็กดชำระเงิน แบบนี้ แล้วก็กดชำระตรงนี้นะ นี่ แล้วก็ใส่รหัส ขั้นตอนก็ง่ายมากๆ จากนั้นก็กดเรียบร้อย เราก็จะมีคูปองไว้ในเนี้ย พอจะไปซื้อก็เดินเข้าไปเลย บอกเขาว่ามาใช้คูปองค่ะ แล้วก็ให้เขาดูว่าอันเนี้ยเราใช้อะไรได้บ้าง คือถ้าไม่เข้าใจก็ถามเขาได้เลยนะคะ เราจะได้แบบว่าใช้สิทธิ์ให้มันคุ้มค่า ใช้คูปองก็ไม่ต้องอายนะ เพราะว่าคนใช้เยอะมากๆ วันนี้ก็คือแถวยาวเลย
Okay.
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เกินงบไปนิดหน่อยเนาะ ใช้งบไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็คือได้ของมาหมดนี่เลย ปกติ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็จะได้แค่อย่างสองอย่าง มีทริคง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ หนูกดซื้อวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง เราจะไม่ได้จ่าย หนึ่ง บาท แต่เราจะได้จ่าย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์แค่นั้นนะคะ มันจะมีร่วมเป็นช่วง flash sale ก็กดซื้อไว้เลย แล้วก็
Okay.
ดูวันหมดอายุด้วย คือมันจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ด วัน จากนั้นเราก็ไปใช้ตามสาขาใกล้บ้าน ก็ถือว่าเป็นแอปที่คุ้มมากๆเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถไปทำตามกันได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามีแอป แล้วก็ไปสอบถามพนักงานว่าใช้อะไรได้ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูขอกินไก่ก่อน